เอาหน้าภาพก่อน หน้ามนุษย์ หน้ามนุษย์สัดส่วน เท่ากับ ตาราง 4 ช่อง 3:4 สัดส่วน 3:4 กว้าง 3ความยาวของใบหน้าและกะโหลกใน ตัวภาพไทยก็จะอยู่สัดส่วนประมาณนี้ วงหน้า อยู่ 3 ส่วน อีกครึ่งส่วน สัดส่วนใบหน้าตรงนี้ คิดเป็น1ส่วน 1ตัวนี้ 1ตัวนี้จะแบ่งเป็น3ส่วน สัดส่วนตรงนี้1ช่อง2ช่อง3ช่องตรงนี้ก็จะเท่ากัน นี่1ส่วน ในส่วนของหน้าจริงๆเวลาเมื่อขึ้นโครงสร้างได้แล้วหน้ากว้างตรงนี้กับตรงนี้เท่ากัน แบ่งเป็น3ส่วนหูอยู่ตรงนี้นะครับวงหน้า เมื่อร่างเสร็จแล้วก็ลงเส้นจริงที่ต้องการ เป็นคอประมาณครึ่งส่วน หูอยู่ในตำแหน่งที่2นี่เป็นทรงผมทรงมหาดไทย หรือทรงผมปีก ในสมัยโบราณรวมทั้งเป็นแนวกะโหลก ตามด้วยคิ้วตาจมูกปาก คิ้ว จมูกลงมาที่ปลายติ่งหู ตรงนี้จะเป็น เวลาจะใส่หน้าจะต้องออกมาเป็นสามเหลี่ยม ให้อยู่ในทรงนี้ เพราะฉะนั้นปากจะกว้างประมาณนี้ หน้าภาพถ้าเป็น ผู้หญิงก็ จบเลยถ้าเป็นผู้ชายก็เติมหนวดเข้าไป เป็นเทวดาผู้หญิงก็แบ่งเพศได้โดยการใส่หนวดแต้มหนวดเข้าไปนี่รายละเอียดเล็กน้อย กัน แต่ว่าตารางจะโยไปหนึ่งช่องเพราะเป็นหน้าด้านข้างที่มันเสี้ยวไปด้านข้าง สามเหลี่ยมเหมือนเดิม อยู่เส้นนี้ เพราะฉะนั้นตาก็จะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ คิ้ว หนวดก็จะอยู่แค่จบอยู่ในตารางนี้ เป็นด้านข้างแต่มีอยู่อันหนึ่งที่เป็น พิเศษของคนของการเขียน ภาพตัวภาพไทย ให้สังเกตอยู่ที่ดวงตา ตาของตัวภาพ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งด้านไหนก็ตามไม่ว่าจะด้าน 45 ด้านตรงด้านข้างแต่ตานั้นยังอยู่ในด้านตรง ตาจะเป็นตาด้านตรง ซึ่งถ้าเป็นอนาโตมีจริงๆตาจะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมอย่างนี้ถ้าเป็นในการเขียนแบบตะวันตก ที่อยู่ในเบ้าตาแต่ตาของภาพไทยนั้นไม่ว่าจะหันหน้าไปด้านข้าง หรือหน้า 45 หรือหน้าตรงตาจะมีลักษณะที่เหมือนกัน แล้วก็รักษาสามเหลี่ยม ด้านข้างในนี้หน้าตาจมูกปากรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในโครงสร้างสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับในสามเหลี่ยมตัวนี้เพราะฉะนั้น รายละเอียดของหน้าภาพทั้งหมดเวลาเขียนแล้วจะต้องรักษา โครงสร้างในสามเหลี่ยมให้ได้ หน้าอ่านนะ จะถ่ายตาราง เหมือนเดิมตารางก็อยู่ในกล่อง เหมือนเดิม4 ต่อ 3นะครับประมาณนี้ นี้แบ่งครึ่งหน้าอาจจะเป็นซ้ายขวาเหมือนกัน ก็แบ่งครึ่งในช่องกลาง หน้า วงหน้าก็จะเป็น สองส่วนซ้ายขวา หู ซ้ายขวาเท่ากัน นะลักษณะตัวหน้าอาจจะเป็น วิธีเขียนก็คือใช้กึ่งกลางใช้แกนกลางเป็นตัว กำหนด หากะโหลก เหมือนเดิมต้องมีกะโหลกด้วย ตอนบนก็เป็นทรงผม ทรงมหาดไทยก็จะลงไปกึ่งกลางพอดี เห็นไหมตัดก่อนไหม
ต่อเลยครับ
ต่อนะทีนี้นี่คือโครงสร้างโดยรวม ในตารางตัวนี้มันแบ่งอยู่แล้วสัดส่วน ก็ลงเส้นจริง วงหน้าที่เราร่างได้ก็จะมีลักษณะที่เอาเส้นสีแดงสีส้มนี่จะเป็นเส้นจริง ที่ต้องการ วงหน้า สำคัญอันเดิมก็คือตารางหน้าสามเหลี่ยมเดี๋ยวต้องหาให้เจอไว้ตรงนี้ก่อน คือประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของวงหน้าปลายจมูก แล้วก็สันจมูกขึ้นมาหนึ่งช่องตารางคิ้ว ตา ใต้ติ่งหูใต้หัวตรงนู้นนิดหนึ่งนะตำแหน่ง ส่วนบนของหูต่ำลงมานิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ตาสองชั้น ตาจมูกปากสามเหลี่ยมหาไว้แล้วก็ตำแหน่งของปากตรงนี้ก็แบ่งช่องนี้จะแบ่งเป็นสามส่วน เป็นริมฝีปากบนในสามเหลี่ยมเหมือนเดิม แล้วก็เป็นปาก เป็นริมฝีปากล่าง แล้วก็เป็นลูกข่าง ถ้าเป็นตัวนางก็ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นตัวพระก็เติมหนวดเข้าไปให้อยู่ในโครงสร้างสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ประมาณนี้ จบ